สองแข้งแมนยูห่วยเข้าตาเปิดโผ สิบเอ็ด นักเตะทีมยอดแย่ประจำสัปดาห์ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่สอง โซฟาสกอร์เว็บไซต์สถิติฟุตบอลชื่อดังเปิดเผยการจัด สิบเอ็ด นักเตะที่ติดทีมยอดแย่ประจำสัปดาห์หลังจบการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สอง โดยคิดจากคะแนนความสามารถที่เว็บไซต์เป็นผู้คำนวณตามสถิติด้านต่างๆประกอบกัน ปรากฏว่า Andre Onana ผู้รักษาประตู Manchester United พร้อมด้วยดิโอโกดาโลแบ็คขวา เพื่อนร่วมทีมมีชื่อติดเป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด นักเตะทีมยอดแย่ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองด้วย หลังมีส่วนกับความผิดพลาดอย่างชัดเจน เป็นเหตุให้ทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษแพ้คาบ้านให้กับ Galatasaray แชมป์ลีกตุรกี สองต่อสาม ทำให้แมนยูแข่งสองนัดยังไม่มีคะแนนเลยรั้งอันดับสุดท้ายของกลุ่ม เอ ตามหลังบาเยิร์นมิวนิกทีมนำของกลุ่มถึง หก แต้มโอกาสเข้ารอบน็อกเอาท์เริ่มยากขึ้นไปทุกขณะ และยังเป็นการแพ้นัดที่ หก จากการลงสนาม สิบ เกมทุกรายการในฤดูกาลนี้อีกด้วย